จะมา test ในเรื่องของตัวความเร็วให้นานาดูนะครับว่าการยิงต่อเนื่องห้านัดนะครับณภูมิจะใช้ระยะเวลากี่วินาทีนะครับตัวนี้เป็นลูกเหล็กห้านัดนะครับเวลาใส่ลูกนะครับนานาหย่อนเข้าไปตรงรูตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ลูกจะไหลมาแล้วก็ติดแม่เหล็กอยู่ตรงช่วงนี้นะครับเดี๋ยวณภูมิหย่อนให้ดูนะครับ เวลาใส่ลูกนะครับให้ขึ้นสายก่อนใส่ลูกนะครับแบบนี้นะครับ ครับก็เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับอยู่ใน กระบอกนะครับหนึ่งลูกนะครับก็เดี๋ยวอยู่นี้สี่ลูกนะครับเดี๋ยวให้ณภูมิเทสให้ดูนะครับเป้าอยู่ด้านนู้นนะครับณภูมิเริ่มเริ่มเลยครับ เป้าก็จะแกว่งๆนิดนึงนะครับ นัดที่สามนะครับนัดที่สี่นะครับ แล้วก็ นัดที่ห้านะครับ ครับก็เข้าเป้าทุกนัดนะครับก็เฉลี่ยระยะเวลาก็อยู่ประมาณเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้ดูนะครับหลังคลิปนะครับก็ตามนี้นะครับเผื่อนานาท่านไหนที่จะเอาไปยิงเร็วนะครับหรือว่าซ้ำเป้านะครับ ครับก็มาดูเป้ากันนะครับเป้าก็จะออกมาเป็นพุนๆแบบนี้นะครับสำหรับการยิงที่ห้านัดนะครับ ก็เป็นแนวทางในการทดสอบเฉยๆนะครับเผื่อนานาบางท่านก็อาจจะเทสได้เร็วกว่านี้นะครับเวลาที่จับไปอยู่ประมาณสักสามสิบวิสามสิบเอ็ดวินาทีนะครับก็ท่านไหนสนใจหน้าไม้ตัวนี้นะครับก็ติดต่อตามช่องทางนี้เลยนะครับของทางค่าย Signal Sport นะครับขอบคุณครับ